สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ The Inner Ease Podcast พื้นที่สบายๆ ที่ชวนให้เรามาทำความเข้าใจเรื่องราวในจิตใจของเราให้ง่ายขึ้นนะครับ เคยไหมครับ เวลาที่เราต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆ แล้วรู้สึกประหม่ามากๆ ใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ แล้วในหัวก็มีแต่ความคิดว่า เขาจะมองว่าเราพูดไม่ดีไหมนะท่าทางเราดูตลกหรือเปล่า หรือเวลาที่เราใส่เสื้อตัวใหม่ไปทำงาน แล้วรู้สึกเหมือนทุกคนกำลังจ้องมองและตัดสินเราอยู่ หรือบางทีแค่เดินสะดุดเล็กน้อย ก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังมองมาที่เราคนเดียว แล้วก็อยากจะหายตัวไปจากตรงนั้นซะเดี๋ยวนั้นเลย ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติมากๆครับ และหลายคนสับสนระหว่างความรู้สึกนี้กับการที่เรารู้จักตัวเองจริง ๆ วันนี้เราจะมาส่องใจกันให้ชัดๆ ครับว่า การรู้ตัว self awareness กับการคิดมากเรื่องคนอื่น หรือที่เรียกว่า self consciousness นั้นต่างกันยังไง และสำคัญกับชีวิตเรายังไงบ้าง ฟังจบแล้วคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น และรู้วิธีที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ และเป็นตัวเองมากขึ้นแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่คำแรกก่อนครับ self awareness หรือที่เราเรียกว่าการรู้ตัวหรือการตระหนักรู้ในตนเอง ลองนึกภาพว่า self awareness เหมือนกับเรากำลังยืนอยู่หน้ากระจก ที่สะท้อนตัวตนภายในของเรา ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ แต่มันคือการที่เรามองเห็นและเข้าใจความคิด อารมณ์ แรงจูงใจ ค่านิยม จุดแข็ง และจุดอ่อนของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่มีอคติหรือการตัดสินใด ๆ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมุติว่าวันนี้เรารู้สึกหงุดหงิดเป็นพิเศษ แทนที่จะไปพาลใส่คนรอบข้าง ถ้าเรามี self awareness เราจะหยุดและถามตัวเองว่า ตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ การที่เราเข้าใจว่าความหงุดหงิดนี้เกิดจากอะไร อาจจะเพราะเมื่อคืนนอนน้อย หรือมีเรื่องให้คิดเยอะแยะ การเข้าใจนี้แหละครับ คือ self awareness มันช่วยให้เราจัดการกับอารมณ์นั้นได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่แสดงมันออกมาโดยไม่รู้ตัว นักจิตวิทยาหลายท่าน เช่น Daniel Goleman ผู้โด่งดังจากแนวคิด Emotional Intelligence ความฉลาดทางอารมณ์ ก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของ Self Awareness ว่าเป็นรากฐานสำคัญของความฉลาดทางอารมณ์เลยทีเดียว การรู้จักอารมณ์ของตัวเองในขณะที่มันกำลังเกิดขึ้น ช่วยให้เราควบคุมและแสดงอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ทีนี้มาดูอีกคำครับ self consciousness คำนี้แปลตรงตัวว่าการมีสติในตนเองก็ได้ครับ แต่ในบริบททางจิตวิทยา มักจะหมายถึงการที่เรารับรู้หรือตระหนักถึงตัวเองในสายตาของผู้อื่น หรือพูดง่ายๆ คือ การที่เราคิดมาก กังวลมากว่าคนอื่นจะมองหรือคิดกับเราอย่างไร ลองย้อนกลับไปที่ตัวอย่างตอนต้น ที่เรารู้สึกประหม่าเวลาพูดต่อหน้าคนเยอะๆ หรือกังวลว่าคนอื่นจะตัดสินเราเวลาใส่เสื้อตัวใหม่ นั่นแหละครับคือ self consciousness ที่ทำงานอยู่ มันทำให้เราโฟกัสไปที่ตัวเอง แต่เป็นการโฟกัสจากมุมมองภายนอกที่เราคิดเอาเอง ว่าคนอื่นมองเราแบบนั้นแบบนี้ ความรู้สึกนี้มักมาพร้อมกับความไม่มั่นคง ความกลัวที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ และทำให้เราแสดงออกอย่างเก้อเขิน หรือพยายามทำตัวให้ถูกใจคนอื่นมากเกินไป จนอาจไม่ใช่ตัวของตัวเองจริง ๆ Self consciousness เปรียบเหมือนการที่เรามีสปอตไลท์ส่องมาที่เราตลอดเวลา แล้วเรารู้สึกเหมือนอยู่ในเวทีที่มีกรรมการนับร้อยกำลังให้คะแนนเราอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความรู้สึกที่เหนื่อย และทำให้เราไม่เป็นอิสระ สรุปง่ายๆนะครับ Self awareness คือการมองเข้าในตัวเราเอง เพื่อเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่ self consciousness คือการมองตัวเองจากมุมมองที่เราคิดว่าคนอื่นมองเรา และมักมาพร้อมกับความกังวล แล้วทำไมเราถึงมี self consciousness กันล่ะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นสัตว์สังคม เราแคร์ว่าคนอื่นคิดอย่างไรกับเรา เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ แต่เมื่อมันมีมากเกินไปจนกลายเป็นความกังวล มันก็จะส่งผลเสียต่อความมั่นใจในตัวเองและความสุขของเรา แล้วเราจะเพิ่ม self awareness และลด self consciousness ได้อย่างไร นี่คือเทคนิคง่ายๆ ที่นำไปใช้ได้จริงครับ 1. ฝึกสังเกตตัวเองแบบไม่ตัดสิน ลองให้เวลากับตัวเองในแต่ละวัน เพื่อสังเกตความคิด อารมณ์ และปฏิกิริยาของตัวเองต่อสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ต้องรีบตัดสินว่าดีหรือไม่ดี แค่รับรู้ เช่น ตอนนี้กำลังรู้สึกกังวล หรือเราคิดแบบนี้เพราะอะไรนะ การเขียนบันทึก journaling เป็นเครื่องมือที่ดีมากๆครับ ช่วยให้เราได้เห็นความคิดและความรู้สึกของตัวเองบนหน้ากระดาษ เหมือนได้คุยกับตัวเองอย่างเป็นระบบ 2. ถาม feedback จากคนที่ไว้ใจ บางครั้งคนอื่นอาจมองเห็นบางมุมของเราที่เรามองไม่เห็น ลองถามเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานที่เราไว้ใจ ให้เขาช่วยบอกมุมมองที่เขามีต่อเรา feedback ที่ดีจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของตัวเองได้ชัดขึ้น เลือกรับฟังเฉพาะ feedback ที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์นะครับ 3. ฝึกสติ mindfulness การฝึกสติช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ รับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า รวมถึงความคิดและความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่จมอยู่กับความคิดที่ฟุ้งซ่าน เช่น การคิดถึงอดีต หรือการกังวลถึงอนาคต ซึ่งรวมถึงการกังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรด้วย การฝึกสมาธิหรือแค่ลองสังเกตลมหายใจเข้าออกสัก 2-3 นาทีต่อวัน ก็ช่วยได้มากครับ มีงานวิจัยมากมายที่สนับสนุนว่า mindfulness ช่วยลดความวิตกกังวล และเพิ่มการตระหนักรู้ในตนเอง 4. ยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง ไม่มีใครสมบูรณ์ครับ การที่เรากังวลว่าคนอื่นจะตัดสินเรา ส่วนใหญ่มักมาจากความกลัวว่าเราไม่ดีพอ การยอมรับข้อผิดพลาด จุดอ่อน และความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง จะช่วยลดแรงกดดัน และทำให้เราเป็นอิสระจากความกังวลในสายตาคนอื่นได้ 5. เปลี่ยนโฟกัส เมื่อรู้สึกว่าตัวเองกำลังคิดมากว่าคนอื่นจะมองอย่างไร ลองเปลี่ยนโฟกัสจากตัวเองไปเป็นสถานการณ์หรือสิ่งที่ต้องทำ เช่น ถ้าต้องนำเสนอหน้าชั้น แทนที่จะคิดว่าคนฟังจะตัดสินเราอย่างไร ให้โฟกัสไปที่เนื้อหาที่เราจะนำเสนอ และการสื่อสารสิ่งนั้นออกไปให้ดีที่สุด การเปลี่ยนโฟกัสช่วยลดความ self consciousness ได้อย่างน่าทึ่งครับ การเพิ่ม self awareness และลด self consciousness ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ในข้ามคืนนะครับค่ะ มันคือกระบวนการของการทำความเข้าใจและยอมรับตัวเอง ซึ่งต้องใช้เวลาและการฝึกฝน แต่เชื่อเถอะครับว่าการเดินทางครั้งนี้คุ้มค่ามาก เพราะมันจะนำไปสู่ชีวิตที่สบายใจ เป็นอิสระและมีความสุขกับความเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริงครับ จำไว้นะครับ Self-Awareness คือพลังภายในที่ช่วยให้เราเติบโตและเข้าใจตัวเอง ในขณะที่ Self Consciousness คือเงาที่คอยหลอกหลอนให้เรากังวลในสายตาคนอื่น เลือกที่จะส่องไฟเข้าไปในใจตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาจิตวิทยาที่นำมาเล่าให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The Inner Ease Podcast ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ